อ่าครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนเลยนะครับสำหรับเอ่อเจ้าตัวปืนที่ผมจะมาปลดล็อกในวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ RPK นะครับผม ซึ่งสำหรับเจ้าปืนตัวนี้ก็ อย่างแรกคือเราต้องมี ดี แอล ซี ของ ไอเชไลซิ่งก่อนนะครับผมก็คือผมซื้อเป็น Premium มาแล้วก็เข้ามานั่งเก็บ ผมเพิ่งรู้ว่าไอตัวปืนบางตัวเนี่ยมันไม่สามารถเก็บได้ถ้าไม่มีไอตัวภาคเสริมนะครับ ผมหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวภาคเสริมทีหลังนะครับก็สำหรับขั้นตอนในการปลดล็อกไอ้ปืนตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือว่าเราต้องเข้ามา ใช้ปืนพวกร้อยนัดไปไล่คิวนะครับผม ทั้งหมดสิบแปดตัวนะครับ สิบแปดตัวแล้วก็ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดของสายชีพ Engineer ไปยิงอีก กี่ตัววะตัวเดียวนะครับเออ จะเป็นใหญ่จะต้องนิ่งเออเออแอบเหรอแอบเหรอมึงแอบเหรอมึง สายบู๊ยอยู่ไหนมามอบมอบเจ็บไม่มอบเจ็บเจ็บ มอบเจ็บไม่มอบเจ็บเจ็บ ชอบไปข้างล่างอีเจอแน่แน่โอ้ไม่เจอละโอ้นี่รู้เลยอยู่ไหน ไม่ใช่ได้ไงวะเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนอยู่เฮ้ย มีดินี่ไงกูเจอแล้วไอสัตว์แหมนอนซะเนียนเลย อืม ประสบจริงๆก็ภารกิจก็ง่ายๆครับโดยใช้ ปืน ร้อยนัดยิงทั้งหมด มันหกริบอ่าสาม ribbon ครับหนึ่ง ribbon เท่ากับคิวหกตัวนะครับผม ก็ต้องใช้เจ้าปืนพวกเช่นี่ไปคิวทั้งหมด หก หกตัว หกตัวจะได้มาหนึ่ง ribbon นะครับอย่างตอนนี้ผมได้ไปแปดตัวถ้าผมคิวอีกสักประมาณสี่ตัวผมก็จะได้ ribbon มาอีกหนึ่งอัน อืม ไปไล่คิวกันเถอะ คิวยากนิดหน่อยเพราะมันไม่ค่อยตรงส่วนลายพรางปืนที่เห็นอยู่ตอนนี้ผมเดี๋ยว จะไปพาไปปลดล็อกอีก part หนึ่งนะครับ อืม เออตัวจะได้สักกี่คิวเนาะโอ้โห โอ้โหหนึ่งคิวก่อนเลย สภาพบาดเจ็บแบบใกล้ตาย อ่ามาเติมเลือดก่อน บรรจุกระปู ปาดกำแพงอีปุ้ม อุ้ยปุ้ม ไม่ตายค่อนข้างเจ็บมาก การันตีว่าเจ็บแน่นอน คิวแอซิดเลยทีเดียว เออเออจะบวกกูเหรอจะบวกกูเหรอ เออเออเออเรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัวโอ้โห แอะ นี่ ต่อในต่อในต่อ ภารกิจถูกแบ่งเป็นสองส่วนนะครับก็คือใช้ ปืนร้อยนัดเก็บทั้งหมดสามริบบอน แล้วก็ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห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 เกือบแล้วกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าตอนนี้ก็ได้ริบบอนมาแล้วนะครับ อ่าปลดล็อกเรียบร้อยแล้วง่ายดายไหมครับ ก็ ถ้าถ้าทำตามแล้วมันไม่ได้ก็แสดงว่าคุณยังไม่ได้ซื้อภาคเสริมนะครับไม่ต้องแปลกใจ ต้องมีภาคเสริมก่อนนะครับถึงจะมาปลดล็อกไอ้ตรงนี้ได้ อ้าวก็ไปเกิดใหม่ซะบ๊ายบาย เออล่วงไปอีกหนึ่งตัว เร็วรีบตายดีกว่าเดี๋ยวจะได้เอาปืนใหม่ไปรีวิวต่อ อือโหกี่ตัวเนี่ยโอ้โหเพียบเลย แล้วมาดูปืนใหม่กันบ้างนะครับผม ก็สำหรับ ภารกิจก็คือใช้ประเภทร้อยนัดนะครับก็คือปืนทางโซนนี้นะครับ แอล เอ็ม จี นะครับ คิวทั้งหมดสามริบบอนหรือสิบแปดตัวนั่นเองแล้วก็ใช้ เอ็ม สองสองสี่ ตัวนี้เครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ คิวอีกหนึ่งตัว แล้วก็จะได้เจ้าปืนตัวนี้มานะครับ ปืนแกนนำ RPK นั่นเอง แหมอย่าโหลดช้าสิ อ๋อดูดีนะ แม็กแม่งก็ยาวปื้ยเลย อืมไม่มีของแต่งอะไรเลย ลายพรางนี่อันนี้เลยอ๋อดูดี Black Shark ลายพราง Black Shark เดี๋ยวผมก็จะไปพาไปปลดล็อกอีก part หนึ่งแล้วกันนะครับ อืม อันนี้ดูไม่ดีเลยเว้ย ไม่เท่ ไม่เท่เลย อืม ไม่เท่ Black Shark เท่สุดละ เป็นลายพรางที่ผมชอบที่สุดแล้วที่ที่เล่นๆมาเนี่ย มาดูความสามารถของมันกันนะมีทั้งหมดสี่สิบหกนัดนั่นเองวู้ค่อนข้างแรงนะ เฮ้ยนิ่งใช้ได้เลยเนี่ย นี่ยังไม่ไม่มีกล้องเปิดนะครับเนี่ยโอ้โหดูดิ ยิงออกไปนี่นิ่งใช้ได้เลยแล้วปืนก็เป็นประเภทที่แบบค่อนข้าง แรงกระชากใจเลยทีเดียว อืม โอ้ไอ้นี่ก็บวกอย่างกล้าหาญก็ตายอย่างกล้าหาญซะ แปะซีโฟ นี่จะมีพวกง่าวมาให้โดนระเบิดกูไหม ใช้ใจมองนะครับถึงเราจะมองไม่เห็นเราก็ใช้ใจมองได้นะครับ อืม ยังยังยังไม่มาไม่มา ไม่มาสักทีเว้ยเราก็คงอีกนาน อืมอืมอืม กดไปเลยแล้วกันเสียเวลา ไปไล่คิวดีกว่าเนาะ อืมอ้อมหลังเลยแล้วกันโอ้เจอแล้วตัวหนึ่ง เอ้ยล่วงไปก่อนหนึ่งตัว โอ้ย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  มีอีกตัวนี่มา เออมันไม่ตายนะครับ อ้าวมีชุบชีวิตเพื่อนมาด้วยนะครับเครื่องปั๊มหัวใจไม่ธรรมดา แพ้ซะเถอะ พวกเจ้าแพ้ซะเถอะ เอาแบบไปแต่เดี๋ยวกูจะดันตรงพวกมึงต่อ เมื่อกี้ทำอะไรกับกูไว้อือ มีแค้นต้องชำระกัน แล้วก็ไอตัวเนี้ยนะครับเครื่องยิงระเบิดวิธีใช้ก็คือ หาที่วางเหมาะๆอืม พอวางได้ปุ๊บก็ control ผ่าน iPad นะครับ ก็เรายิงเข้าไปในตึกไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องยิงไปข้างนอกนะครับที่อยู่ข้างนอกโซนนอกตึกให้ยิง วิธีวิธีเทคนิคก็คือเวลาเราเห็นน่ะก็รีบยิงไปเลยนะครับยิงแบบเบิ้ลๆไปเลยสามนัดปึ้ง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 ไปเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับปึ้งปึ้ง ปึ้ง อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับผมก็มันมีโอกาสได้คิวมากกว่าแต่ไม่ใช่ด่านนี้นะครับเพราะว่าด่านนี้เก็บยาก มันแยกเก็บได้นะครับค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆได้ อืม อืมหืมหืมหืมกดปืนนะครับ มองไม่เห็นลายปืนก็ต้องกดปืน เทคนิคสุดคลาสสิก เอ้ยเอ้ยหูไม่ตายตายเหอะเออโอ้โหเฮี้ยเข้าบ้านไม่ใช่เฮี้ย โอ้ยขอบคุณมากครับนอนก่อนเปลี่ยนกระสุนขอเวลานอกจะตายหาแล้ว หือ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  ตายซะมึง เอ้ยเอ้ยดึงแม่งเลยอ่า fuck yeah อ๋อโหดต้องโหดที่ใจนะครับ อุ้ยตกใจหมดอุ้ยตกใจอีกแล้ว แหม จะเป็นใหญ่จะต้องนิ่งนะครับผม นี่ เจอแล้วตัวหนึ่ง เออเออล่วงไปดิล่วงไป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  ไม่ล่วง ปืนเสือจิ๋ว เอ้ยจะจบแล้วอีกห้าตัวเท่านั้นอีกห้าตัวเท่านั้นขอเก็บสักตัวได้ไหม เออเออเออ ไม่เป็นไรครับได้หนึ่งตัวก่อนจบเกมนะครับผม ก็สำหรับ การพาปลดล็อกปืนก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม